โอ้ สวัสดีค่ะพี่น้อง สุผู้สุคนค่ะ สาวแจ๋ม Official ค่ะพี่น้อง หมอลำแจ๋ม Official มื้อนี้หลังจากที่มาจากลำแล้วนะคะ พักผ่อน เอามาถอนมัน ป๊าดพี่น้อง อุ้ยนี่ อันนี้พันธุ์ เขาเอิ้นหยังนะเฒ่า เขาเอิ้นหยังก่อน ไม่ สีแหลงๆ สีมันเกษตรศาสตร์บ่นี่ สาวพวงเพชรเกษตรศาสตร์ <laughs> ทางนี้มันเกษตรศาสตร์ที่เราพี่น้องยอด นี่นะคะ โอ้ ถอนมันไป ถอนมันไปนะคะ นี่เขาก็สิได้ใส่แมคโคร งัดไป งัดไป
แมคโคร เมียออกแมคโครให้สองคัน น้ำมันบ่ได้เติมพี่น้องเอ้ย
เออ เอาก็เติมเอ็มร้อยให้อยู่นั่นเด้ <laughs> นี่แหละพี่น้อง ชีวิตหมอลำเกษตรกร
แมคโครแล้วข่อยละขาอ่อน
เอาก็ดีตัว หลังจากที่ขับรถบัสลงมาแล้วก็มาขับแมคโครนี่เด้ นี่เด้ เห็นบ่นี่ ขับแมคโครพี่น้อง โชเฟอร์
แล้วว่าเป็นแมคโครจกดินที่
โชเฟอร์ยอดเยี่ยมตัวนี้ ขับเป็นเทิงแมคโครว่าซั่นว่า
โอ้ย เดี๋ยวนี้ข่อยก็สิขอลา ขอลาคือกันนี่แหละพี่น้อง
เอา สู้ไป สู้ไป เฒ่า สู้ไป สิให้กินขนมนำ ถ้าขายมันแล้ว
นมพร้อม
สู้ไป เออ นมพร้อมบ่ให้ขาด เดี๋ยวจะให้กินนม จะให้กินนม คุณนะพี่น้อง ทางนี้มันจะเป็นดินแกน ดินโพนจักหน่อยค่ะ พอเขาปลูกพันธุ์ผสม เอามาร่วมค่ะพี่น้อง บ่ระบุว่าต้องอย่างใดอย่างหนึ่ง เพิ่นบอกว่าถ้าปลูกผสมผสานกัน มันก็สิลงหัวดี <laughs> แม่นบ่เฒ่า <laughs> นี่แหละค่ะ ชีวิตหมอลำเกษตรกร ไปลำมาแล้ว ขับรถบัสมาแล้วก็มางัดขับรถแมคโครคือเก่านี่แหละพี่น้อง
บ่กันดอกว่าไปขับ
งัดทั้งงัด <laughs> ปีกายออกแมคโครสองคัน เพิ่นว่าดีใจว่าซั่น เพิ่นว่าสิได้ขับแมคโครไปขุดสระ ที่แท้มันแมคโครงัดมันพี่น้อง นี่ละ แข็งแรงนะคะ สุดยอดมากค่ะพี่น้อง ฝากช่องนางเอกแจ๋ม Official นำเด้อพี่น้องเด้อ นางเอกแจ๋มจิตติมา Official นะคะ พร้อมทั้งเสี่ยกึ่มนี่แหละพี่น้อง ไปลำมาแล้วก็มางัดมันต่อ นี่ป่านี่พี่น้อง เป็นผสมผสานค่ะ เป็นพันธุ์ผสมผสาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หมอลำแจ๋มจิตติมา Official นี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้เสี่ยกึ่มจ้า